คดีเก่ายังไม่จบคดีใหม่มาอีกแล้วนะคะ งานนี้แม่ดังพันกรนะคะ ก็ยังไม่ทนเลยทีเดียวค่ะ คือแอดชอบดูพี่ดังเขาอยู่แล้วเนาะ <laughs> คือจริงๆอ่ะชอบสมัยก่อนเนี่ยเขาร้องเพลงก็ดีดีนะคะ แต่ว่ามาตอนหลังเนี่ยก็เป็นคุณแม่ไปละ แล้วเวลามีเคสอะไรชีก็จะฟาดแรงฟาดตรงตามภาษาคนมีกระตังอะเนาะแล้วก็มีมารยาทด้วยนะคะ อย่างล่าสุดค่ะที่ก็ น้องลิสเนาะโดนบูลลี่ว่าเหมือนกระเทย คราวนี้มันก็ตีกลับนะคะพลังตีกลับไปว่าไอ้คนบูลลี่เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเอาหน้ามาออกมาดูสิส่องกระจกไปให้ที่บ้านสิซื้อส่งไปให้สิกล้ามาบูลลี่น้องได้ยังไงนะคะแล้วก็ไปไปมาๆขุดไปเจอก็คือคนสำคัญเลยก็คือเจ้าของคดีเก่าค่ะ ที่ยังไม่จบนะ เรียกว่าชีแบงค์แล้วกันนะชีชื่อจริงอะไรไม่รู้แอดก็ไม่เคยจำหรอกพูดก็ยาก แถมไม่ดังอีกนะคะ ก็ออกมาบอกว่าโอ้ Lisa คือเหมือนกระเทยมาก ยิ่งมาจากเมืองไทยนี่ยิ่งเหมือนกระเทยกระเทยเข้าไปใหญ่อะไรแบบนี้ แล้วก็โพสต์แบบขำๆบูลลี่เขาอ่ะลืมส่องกระจกก่อนบูลลี่เขาไง เสร็จแม่ดังก็เลยออกมาวันนี้ก็มาฟาดกลับให้นะคะ บอกว่า ก็ตั้งคำถามว่ากอริลลาเนี่ยเหยียดมนุษย์ได้เหรอ เหยียดคนได้เหรอนะคะ แล้วก็บอกว่าสิ่งมหัศจรรย์ในโลกมีอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือคุณคนทางซ้ายนะคะ เหยียดน้องที่อยู่ทางขวา เออนะไม่น่าจะกล้าไปเหยียดเขาเนาะแล้วดูชุดตัวเองก็หนักนะหนักหนาสาหัสนะคะ แล้วไหนจะหน้าไหนจะผมอีกนะ แล้วดูสิโอ้โห เปิดจนไม่รู้จะเปิดยังไงแล้วดูข้างบนสิ ก็ยังเมตตานะมีคนเบลอไว้ให้นะคะ ไม่งั้นนี่ คืนนี้ถ้าเราไม่ล้างตานี่เรานอนไม่หลับแน่นะ คือปกตินะคะแอดก็จะ เบลอภาพ หรือว่าไม่พูดชื่อจริงเนาะแต่ชีคนนี้มันเกินกำลังเกินเยียวยานะ พาไปรักษาหมอก็ยังไม่รับไล่กลับบ้านเลย เพราะว่าหลายครั้งแล้วที่จะโจมตีน้องลิสนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปอะไรอ่ะ ไปเหยียบหางนางหรือเปล่านะคะ นางถึงได้แบบดีดดิ้นสักขนาดนี้นะ ซึ่งแม่ดังก็ยังไม่หยุดนะคะ แม่ดังพันกรก็ฟาดอีกบอกว่าอะแม่แถมให้ แถมรูปออกมา ไม่ต้องพูดกันเยอะค่ะ คนไทยนี่ขำเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ แม่บอกอันนี้แถมให้นะคะ โอ้โห เซตแถมแม่นี่ไม่ไหวจริง แอดเห็นก่อนนอน ต้องขออภัยทุกคนด้วยทำคลิปเข้าไป ดูแล้วจะหลับตาข่มตาหลับกันได้หรือเปล่านะ ภาพมันติดตาเหลือเกินทุกคน แต่งตัวไม่ดูอะไรเลย ไม่ดูเลย ออกจากบุ้งจากบ้านนี่ไม่ดูอะไรไม่มีใครทักเลย หมาเหมือไม่เห่าเลย กล้ามาก แล้วดูมาว่าลูกสาวเราดิ คือแบบบางเรื่องมัน นี่มันไม่ใช่การแก้แค้นเอาคืนนะ แต่คุณต้องดูตัวเองก่อน ไม่สนับสนุนให้คนบูลลี่กันนะคะ แต่แอดบอกเลยว่าเราก็พร้อมชักธงรบนะ น้องเราอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ได้ไปเหยียบหงเหยียบหาง ก็อย่ามาพานแบบนี้แล้วมาโพสต์แรงๆแบบนี้ตลอดซึ่งมันไม่ใช่ แอดอ่านคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ในโพสต์ของแม่ดังให้ฟังแล้วกันนะคะ คือแบบพีคมากอย่าให้คนไทยคอมเมนต์อย่าให้ต้องขึ้นเรือลำเดียวกันนะ <laughs> เราพร้อมรบเสมอนะคะ ก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าคนเอเชียปกป้องคนผิวสีในขณะที่คนผิวสีเหยียดคนเอเชียนะคะ มีคนบอกว่าแม่เอากาบมะพร้าวให้เขาถูขาหนีบที <laughs> แล้วก็บอกว่าความสง่าของหงส์กับอีกามีอยู่จริงนะคะ โอ้ยแต่ละอันบางทีอ่านไม่ได้เลยนะ แม่ไม่ได้เหยียดแม่เหยียบเลยจ้านะสะพรึงง่ามมากแม่แล้วก็ขอร้องอย่าหืมฮุดซีฟ สวยเหมือนกระเทยเท่ากับกระเทยดีใจ แปลกแต่จริงมากค่ะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าน่ากลัวมากนะคะ เขาบอกว่า เหมือนเอาทองคำมาเทียบกับถัง อุจจาระขึ้นสนิมในวัดร้างกลางป่า โอ้โหแรง มันแรงในแรงในแรงนะ แล้วก็มีคนบอกว่ารักแม่นายที่สุดนะคะ บอกว่าสภาพดูถูกคนอื่นเหมือนกันเลย ไปทำให้ตัวเองดูเหมือนคนก่อนดีกว่าไหม นะคะ <laughs> คนนี้บอกว่าเหมือนไม่ได้อาบน้ำสระผมมาหลายวันเลยแม่ <laughs> แล้วก็มีคนบอกว่าจะเม้นอะไรให้เกียรติผู้วายชนด้วย <laughs> หาว่าชีที่ว่าเนี่ยเป็นผู้วายชน แรงตลกอ่ะ คนนี้บอกว่า Lisa และลิสีดวง Lisa vs ลิสีดวง แล้วคนเม้นชื่อว่าอะไรรู้ป่ะ กู้ชีพอบต.ยางอำเภอน้ำยืนชุดปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ Official ป่ะ ถามคำ นะคะ บอกว่าแล้วคนนี้บอกว่าแม่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาที แม่ทำถึงอีกแล้วนะ มั่น8มั่น10นะคะ เลิฟแม่มาก สงสัยอิจฉาความสวยน้อง เขาไม่ดูตัวเองเลยเหรอ ขอบารมีปกป้องน้อง Lisa จากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง พี่ดังคะนางเป็นผู้หญิงผู้ชายหนูแค่สงสัยเท่านั้น จัดให้ไปอยู่ชั้นจีเลยค่ะ ช่วงนี้เนอะเขาฮิตกันเวลาว่าใครชั้นจีคืออเวจีนะคะทุกคนมันจะแรงมากนะ เสียสายตามาก สภาพ เยินนะ ถ้าคนเหยียดมันสวยกว่าจะไม่ว่าเลย ขอบคุณนายแม่จากใจจริงนะคะ อยากให้นางหวีผมก่อน โอ้ยแอดอ่านไม่ไหวละ แม่นายซื้อถุงน่องให้ทางซ้ายใส่หน่อยค่ะ น่าสงสารเขานะคะ มีใครเตือนเขาไหม ประมาณนี้นะ คนไทยก็เป็นคนอารมณ์ดีเนาะ ขำขันนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอะเนาะ ถ้าเขาไม่มาแบบบูลลี่น้องเราก่อนอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกัน ทุกคนก็เหมือนเดิมเนาะ ตามสไตล์ Apinews วิจารณ์ได้ขอ เผ็ดๆ แสบๆ จี๊ดๆ แต่ไม่หยาบนะจ๊ะ บอกเลย วันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ